สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทันคุณเรนเจอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดกาชาตู้8ปีกันนะครับผม ก็มีตั๋วกาชา8ปีอยู่ทั้งหมด170ใบนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมาเปิดให้หมดเลย170ใบนะผม ก็วันนี้ก็จะมาเปิดฉลองสร้าง ID ครบ1ปีนะครับ ซึ่ง ID นี้หรือ ID หลักของผมนะครับ ก็สร้างมาครบ1ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มสร้างเมื่อประมาณ ไม่แน่ใจนะวันที่เท่าไหร่ น่าจะมาวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม ปี 64 นี่แหละครับ ก็คือสร้างมาตอนที่เกม LINE Rangers จัดกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดหมด 170 ใบนะครับผมก็ดองเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับผม แล้วก็หลังจากเปิดเสร็จปุ๊บผมก็จะมา ให้ดูตัวดูเกียร์ใน ID นี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะเปิดตู้ที่มันใช้30ใบนะครับ สู้ใช้30ใบผม รู้สึกผมไม่อยากไม่เปิดนะครับ เพราะว่ามัน มีโอกาสแบบได้ตัวที่ผมเคยได้สูงครับ ก็จะมาเปิดในตู้นี้นี่แหละครับ ซึ่งตู้นี้ตัวที่อยากได้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่ได้อยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษหรอกครับ ก็ถ้าเกิดได้ แต่ถ้าเป็น แซนดี้หมากรุกหรือกบบินก็จริงๆก็ถ้าได้มาก็ดีครับเพราะเอาไว้ใช้ใน guild war ได้ มาเปิดกันเลยครับ ก็ เดิม1,700ได้ครั้งปฏิหารกันแล้ว7ครั้งจัดไปครับ ยกเลิก7ครั้งปาฏิหาริย์ ก็จะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลยนะครับ โอ้แซลลี่แอนต้าแมชชีนจริงด้วยเดี๋ยวมาบอกด้วยเลยแล้วกันนะว่าตัวไหน ตัวไหนที่แบบเปิดนี้ตู้นะ จะมีตั้งแต่ตัวเก่งตัวใช้พอใช้แล้วก็ย่อยทิ้งครับ ซึ่งเริ่มตรงนี้ครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้พอใช้ได้ครับ เพราะว่าเอาตัวเมื่อกี้เอาไปใช้ใน stage วิ่งได้ครับ ถึงจะไม่ได้ใช้ใน guild war หรือส่วนหรือ PVP ก็เถอะ เบาเตียวหุยใช้ได้ครับ เอาไว้ใช้สะท้อน damage ใน guild raid ครับ บาวสมาชิกแก๊งตัวนี้ลีกล่างๆ เช่นลีกเงินลีกทองใช้ได้ครับ แล้วก็ใช้ใน stage วิ่งได้ ตัวนี้ก็ตัวซ้ำเมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว ใต้เตียวหุยซ้ำก็ถือว่าบอกไปแล้วครับ สำหรับรอบแรกก็ผ่านไปแล้วครับผม ก็มาเปิดรอบต่อไปครับ เปิดให้หมด170ใบเลยนะครับผม โอ้ดารุมะตัวนี้เหมือนผมยังไม่เคยได้เลย โอ้ครับเดี๋ยวมาปั้นเอาไว้ใช้ใน stage วิ่งแล้วกัน ตัวนี้ย่อยทิ้งครับเมื่อกี้ใช้ได้นะบาวตัวโลกผมได้ไปแล้วครับก็ตัวนี้ใช้ได้ครับในตั้งแต่ลีกทองลีกเพชรใช้ได้ครับผม ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ใน stage วิ่งใช้ได้อยู่ครับ โอเคมาเดี๋ยวต่อกันเลยครับผ่านไป20ใบละ ซันลี่ยุคหินก็ตัวนี้ใช้ได้นะ ใช้ใน stage วิ่งก็ได้ใช้ PVP ได้ครับแต่ต้องเป็นตั้งแต่ลีกเงินลีกทองครับ แล้วก็ในด่าน hard นี่ใช้ดีเลยครับแต่ต้องเป็นด่าน hard ประมาณด่าน ไม่เกิน12นะครับตัวนี้ <laughs> ใช้ได้ครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ใน PVP ใช้ได้อยู่ครับตั้งแต่ลีกเงินถึงลีกทองนะผมแล้วก็ stage วิ่งใช้ได้ครับ ตัวนี้ตั้งแต่ลีกเงินลีกทองลีกเพชรใช้ได้ครับแล้วก็ stage วิ่งก็ใช้ได้ครับผม ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ใครรอบที่3ผ่านไปครับรอบที่4ครับผม ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ โอ้บาวตัวโลกได้ตัวซ้ำครับตัวนี้ผมบอกไปแล้วว่ามันยังใช้ได้ครับในตั้งแต่ลีกเงินลีกทองลีกเพชร ใน stage วิ่งก็ใช้ได้ครับ โค้ชนี้นักเรียนโอ้โหใช้ได้ยันลีก master เลยครับตัวนี้ถือว่าเก่งมากๆนะ มูลชุดฟ้าตัวนี้PVP ลีกเงินลีกทองแล้วก็ stage วิ่งใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวก็ ตั้งแต่ลีกเงินลีก PVP ลีกเงินลีกทองแล้วก็ stage วิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะผม รอบที่4ผ่านไปครับรอบที่5ครับผม คนนี้เรียนอ่ะตู้นี้ออกบ่อยจริงๆเลย บางคนออกจนแทบจะทำ P100 ได้เลยเนี่ย ตัวนี้ ลีก PVP ไม่เกินลีกทองใช้ได้ครับแล้วก็ stage วิ่งใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้PVP ตั้งแต่ลีกเงินลีกทองใช้ได้อยู่ครับแล้วก็ stage วิ่งใช้ได้อยู่แล้วก็ใช้สะท้อนบอลในคิวเลตได้ดีครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้สลิปผมตัวซ้ำผมบอกไปก่อนหน้านั้นละตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ เปิดต่อเลยครับรอบที่6เปิดได้17รอบนะผม คนเรียนตัวซ้ำผมมีจนแบบ ไม่นับไม่ถ้วนละก็บอกไปแล้ว ตัวนี้บอกไปแล้วตัวไหนผมบอกไปผมสุ่มได้ผมบอกไปแล้วผมจะไม่บอกผม ตัวนี้ ไม่เกินลีกทองใช้ได้ครับแล้วก็เตะวิ่งใช้ได้ ตัวนี้บอกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เกินลีกทองก็สเตทวิ่งใช้ได้ครับ แล้วก็ เมื่อจริงๆตัวเนี้ยเมื่อก่อนใช้ไต่หอคอยที่ดีเลยในตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะหอคอยตึงมากครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้เห็นแบบนึกว่าบาวไฟแล้วเนี่ย หลอมเจ็ดนะผม ตัวนี้ใช้ได้ตั้ง จริงๆมันใช้ได้ถึงลีก master เลยนะเพราะว่าตัวมัน skill ถือว่าดูดีเลยครับแต่ข้อเสียคือมัน เป็นความที่มันตัวเก่าครับมันก็แบบตัวมันก็จะบางหน่อยๆตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ก็ย่อยทิ้งครับ คนนี้มิโกะไม่เกินลีกทองใช้ได้ครับแล้วก็ stage วิ่งใช้ได้ ตัวนี้บอกไปแล้วครับ รอบ7ผ่านไปรอบที่8นะผม เอ๊ใช่หรือเปล่า ใช่ ใช่ละถูกแล้วถูกแล้ว ตัวนี้ ไม่เกินลีกทองใช้ได้ครับแล้วก็ stage วิ่งพอใช้ได้อยู่ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้มือใหม่ใช้ได้ครับแล้วก็ไม่เกินลีกทองใช้ได้ stage วิ่งใช้ได้ครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ อู้แดน ตัวนี้ ยังไงดีวะ บอกไงดีย่อยทิ้งแล้วกันนะเพราะมันไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่เกินลีกทองใช้ได้ครับ stage วิ่งใช้ได้ โอเคมาต่อเลยครับรอบที่8แล้ว เอ้ยรอบที่9หรือ8เอ๊ะต้องขออภัยด้วยครับพอดีผมสับสน รอบที่9ครับเมื่อกี้ โอ้แซลลี่หมวกแดง ตัวนี้ผมมีแล้วสิเดี๋ยวขอแคปไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค บ่าวมัธยมต้นตัวนี้ จริงๆตัวนี้จริงๆย่อยทิ้งเลยดีก็ได้ครับตัวนี้ย่อยทิ้งครับย่อยครับ ตัวนี้ stage วิ่งใช้ได้อยู่ครับแล้วก็ พีแรงต่ำๆใช้ได้อยู่ครับ ไอโบตัวนี้ใช้ดีเลยครับใช้ได้ตั้งแต่ลีกต่ำๆจนถึง master ลีก master เลยครับ เพราะว่าในกิล ใน guild war ก็ใช้ดีครับตัวนี้ ถือว่าดีครับ ต่อเลยครับรอบที่10ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้บอกไปแล้วครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ หรือเก็บไว้ทำพีอะไรก็ได้ ย่อยทิ้งครับ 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 โห จริงๆย่อยหมดเลยก็ได้เนี่ย ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนพอใช้ได้เลย มาเปิดรอบที่10 เอ๊ะ รอบ10หรือ11ผมต้อง เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจครับ <laughs> ผมจำผิดละ ต้องขออภัยจริงๆด้วยครับผม ย่อยทิ้งครับ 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 ย่อยครับ เอ้ย เมื่อกี้แหล่ง PVP ลีกต่ำๆใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็สเตจวิ่งพอใช้ได้ ตัวนี้ย่อยครับ รอบที่12ครับ ย่อยครับ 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 ตัวนี้ PVP ไม่เกินหลีกทองกับสเตจวิ่งพอใช้ได้ครับ ตัวนี้บอกไปแล้วครับ เอ้า ตัวซ้ำ โอ้โห ได้มาตั้ง2ตัวเนี่ย สลีหมวกแดง เกิน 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 ต่อไป มาเปิดรอบที่13ครับ ย่อยครับ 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 บอกไปแล้วตัวนี้ ย่อยครับ ตัวนี้ใช้ได้ไม่เกินลีกเพชรนะครับผม แล้วก็สเตจวิ่งใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมบอกว่าใช้ได้ในไม่เกินลีกทองลีกเพชรในสเตจวิ่งจริงๆมันเอาไว้ใช้ในกิลด์วอลได้ด้วย แต่ขี้เกียจบอกต้องขออภัยด้วยอีกครั้งด้วยนะ ตัวนี้ย่อยครับ ตัวนี้ PVP ไม่เกินลีกทองกับลีกทองใช้ได้ครับ แล้วก็สเตจวิ่งใช้ได้ผม ตัวนี้เหมือนจะบอกไปแล้วนะครับ ว่าใช้ได้ไม่เกินลีกทอง แล้วก็สเตจวิ่งใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ไม่เกินลีกทอง สเตจวิ่งใช้ได้ครับ ตัวนี้มือใหม่ใช้ได้ครับ ตัวนี้บอกไปแล้ว โอเค เหลืออีก30ใบครับ ทุกคนก็ 30ใบ คิดก่อนเปิดตู้นี้หรือตู้นี้ดี เปิดตู้นี้ละกันทุกคนมาต่อครับ พูดถึงตั๋วกาชาตอนนี้ผมอยู่40ใบนะผมก็ ซึ่งผมก็ไม่น่าจะเปิดรอบเพราะรอบนี้คือตัวออกยากมากครับตัวนี้ย่อยครับ ย่อยครับ ตัวนี้ ใช้มือใหม่ใช้ได้ครับ มือใหม่ใช้ได้ครับ ย่อยครับ มือใหม่ใช้ได้ครับ20ใบครับก็มาเปิดต่อเลยครับผม ผมยอมรับเลยนะเนี่ยว่าตู้เนี้ยคือแบบ บอสเคบาวไฟดุริยางแซลลี่มาร์กลูกดาวินชีโอ้โหออกยากมากโอ้ผีจีนตัวนี้ผมมีแล้วนะซี โอ้ตัวนี้มือใหม่ใช้ได้ครับผีจีนใช้ได้นะก็ตัวนี้มือใหม่ใช้เอ้ยไม่สิตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับตัวนี้ย่อยทิ้งครับย่อยครับ และสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายครับต้อง10ครั้งปฏิหารนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดครั้งที่11ครับมา โอ้ตัวนี้มือใหม่ใช้ได้ครับมือใหม่ใช้ได้ครับมือใหม่ใช้ได้ครับ ย่อยครับ มือใหม่ใช้ได้ครับย่อยครับ โอ้ ก็ จะสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าทั้ง170ใบผมได้ตัวอะไรดีๆมาบ้าง ตัวที่ใช้ได้นะครับ ในเอาความคิดตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ที่แบบใช้ดีอะที่แบบไม่ใช่ ตัวที่แบบมือใหม่ใช้นะมีผีจีนนะแล้วก็ สันลีหมวกแดง หมวกแดงตัวหนึ่งโบโอบีนะ ตัวที่ผมเลือกมาคือตรงตัวที่แบบจะมือเก่าหรือมือใหม่ก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะ นี่ครับ ก็5ตัวนี้นะผมก็ มีผีจีนซันลี่หมวกแดงแล้วก็เอ็ดเวิร์ดบีนนะผม พวกนี้ก็เป็นตัวที่มือใหม่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอนับตัวบินในคลังผมหน่อยแล้วกันว่ามีอีก นะ โอ้โหผมมีไอโบ4ตัว สุดยอด3ตัวเพราะ3ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่แบบผมเปิดได้ในตู้7ปีครึ่งในเมื่อ6เดือนก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะมานับโคนี่นักเรียนผมบ้างละกันนะ มีอยู่กี่ตัวละ ตัวโอ้มี3ตัวในร่างธรรมดา โอเคผมแล้วก็ตามที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับผมก็จะให้ ทุกคนได้ดูเรนเจอร์คลังเกียร์ของผมนะผม เดี๋ยวให้เปิดคลังเกียร์ผมดูให้ดูก่อนเลยนะ ว่ามี ก็มีตามนี้ผมเกียร์7ดาว1ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเกียร์มีเกียร์คริสต์มาส เกียร์คริสต์มาสถ้าเกิดมีนับชิ้นที่แจกนะครับก็2 4 6 8 10 12มี18นะผมแต่ ใช้จริงก็ จริงใช้จริงประมาณ12นะใช้จริงประมาณ12ชิ้นนะครับ เสื้อคริสต์มาสก็แป๊บนึงนะ13ชิ้นนะครับแต่ใช้จริงก็มีอยู่11ชิ้นนะผม แล้วก็กระดิ่งครับกระดิ่งผมไม่มี ผมไม่ได้ค่าที่มันลดแร่30เลย ใช่เกียร์ช่องท้ายผมมี7ดาว2ชิ้นนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเกียร์ ของ ID นี้ก็เกียร์7ดาวจะน้อยมากนะผม เมื่อเทียบกับ ID อื่นๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็เพื่อที่จะ ให้ได้เกียร์จันทรา7ดาวมาเยอะๆผมจำเป็นที่จะต้องดองรูบี้ครับ เรื่องก็มีกระดิ่งด้วยกัน แต่ มี17ชิ้นนับกระดิ่งส่วน ได้ใช้จริงประมาณ13นะ เพราะชิ้นที่เหลือคือลดแร่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พวกนี้คือลดแร่จะเยอะมากๆนะ แล้วก็เรนเจอร์ผมใส่เกียร์อะไรแบบไหนก็ให้ดูนะให้ดูทีมหลักก่อนนะ ทีมหลักก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณทีม2ครับทีม2ก็จะมีมูนฮอกกี้นะครับก็เป็นตัวกันบินนะเอาไว้ใช้เวลาเจอตัวบินนะผม ส่วนทีม3ไม่มีอะไรมากผมจัดไว้เฉยๆ ทีม4ทีม P100 นะครับก็เอาไว้ตามนี้เลยก็มีเคียร์คริสต์มาสปะปนบ้างครับ นี่ แล้วก็พวก P100 ตัวเล็กก็บางตัวก็มีเกียร์แบบ เกียร์รถคูดาวเอาไว้ใช้กิวลี ทีมสุดท้ายครับเอาไว้ ไม่สิยังไม่ให้สุดท้ายครับทีมนี้เป็นทีมสะท้อน damage ที่ผมตั้งเองนะครับ ก็เกียร์ก็จะตามนี้เลยนะผม ส่วนทีมป้องกันผมจัดตามนี้ครับ ทีมป้องกันผมก็จะเอามูนฮอกกี้มาใส่ครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ตัวบินมันมา เคาะบ้านผมตายครับ ต่อมาก็เป็นเรนเจอร์ในครั้งนะครับนอกจากตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะผมก็ยังมีอีกนะ มีดาวินชีครับมูนฮอกกี้ บามายากลนะครับ เป็นตัวที่แบบเคยใช้แล้วก็ถอดทีมนะครับ มูลเอาหานี่ครับ ตอนนี้บวก14นะผม เดี๋ยวผมรอได้อีกตัวซ้ำตัวผมก็จะแม็กแล้ว เจสสิก้าช้างนะครับ เอาไว้ใช้ buff stage วิ่ง บาวเทพซุดนะครับ ใช้สะท้อน damage คนนี้ยิงเงินก็เอาไว้ก๊อปปี้ป่วนนะ อีเมคไว้ buff วิ่งใน stage วิ่งครับ บาวไฟเอาไว้ป่วนเป็นไว้แทงครับ มีนะบาวไฟแต่ไม่ได้ใช้ครับ เจ้าแม่เจสสิก้าครับเอาไว้ใช้ buff วิ่งใน stage วิ่งเหมือนกัน บาวตัวโลกไว้เสกศัตรูเป็นกล่องป่วนนะ มูซูเปอร์ฮีโร่ครับตัวนี้เป็นP100นะ แต่ผมล่าสุดถอดออก แต่ผมก็ยังใช้อยู่นะ เมาเตียงหุยครับ เอาไว้ใช้สะท้อน damage นะ มูลหมีจีนครับ เอาไว้ใช้กันบินเวลาเจอกบบินนะสลีนาไม้ก็เป็นตัว damage ไม้ตัวแรกของทีมเลยนะ แต่ตอนนี้ผมถอดแล้วพอมีทั้งเอลซ่า มีทั้งชาซินะ ลูเดียนนะ แล้วก็ลูเดียนอีกตัวสุ่มได้ครับ สุ่มได้ตัวซ้ำจริงๆอยากได้ทั้งลูเดียทั้งเอลิสอะสลีแม่มดครับ คนนี้นักเรียน ก็ เหมือนคงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ดูหลักๆเท่านี้ก่อนนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวให้ดูคลังกบผมด้วยละกัน เดี๋ยวเอาจากกบแดงก่อนนะ ถ้าตัดกบเขียว2ตัวออกก็มีด้วยกัน48ตัวนะผม กบดำบ้างครับ 31ตัวนะ ก็จะรอตัวปั้นอยู่ครับ ส่วนกบม่วง8ตัวนะ ก็รออีก12ตัวก็จะทำเยลลี่แม็กได้ละ โอเคผมคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ